สวัสดีครับ ผมทำธุรกิจกับ Talkfusion นะครับผม และเมื่อมีรายได้เกิดขึ้นเนี่ย ทางบริษัทจะส่งบัตรตัวนี้มาให้ครับ เป็นบัตร Global Cash Card ครับผม บัตรตัวนี้ครับ สามารถที่จะถอนที่ไหนก็ได้ทั่วโลกนะครับผมที่มีเครื่องหมาย Plus and Star นะครับผม และมีหลายคนนะครับผมสงสัยว่าบัตรนี้แจกเงินจริงหรือเปล่านะครับ ตามผมมาครับ ผมจะพิสูจน์ให้ดูครับ เราจะถอนบัตรนะครับผมที่มีตู้ที่มีเครื่องหมายนี้นะครับ Plus and Star นะครับผมแล้วเราก็กด
เลือกตรงไหนอะคะ
ก็เราก็เลือกตามปกตินะครับที่เราจะถอนเงินนะครับผมก็แล้วแต่ครับให้เราเป็นกระแสรายวันนะครับผมกระแสรายวันนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ
ขอเช็คยอดก่อนได้ไหม มันสามารถเช็คยอดได้ไหม
ไม่ได้ครับเพราะว่ามันอาจจะทำให้ ทำให้คุณ เสียค่า ธรรมเนียมนะครับ
ต้องถอนออกมาเลย
เราก็กดไปเรื่อยๆครับก็ทำเหมือนปกตินะครับคราวนี้เรามาดูบัตรนะครับว่าออกจากเงินออกจริงๆเห็นไหมครับ แล้วมาดูบัตรครับออกจากบัตรตรงนี้จริงๆครับถ่ายกล้องถ่ายตรงบัตรหน่อยครับ เดี๋ยวผมนะครับนี่ครับ
เดี๋ยวขอดูนิดนึง
แล้วเราก็ ดูที่บัตรนะครับออกจริงๆนะครับ อันนี้ครับ เห็นไหมครับ
โอเค
คุณสามารถที่จะทำธุรกิจจริงๆได้นะครับเราได้บัตรเราได้เงินจริงๆนะครับผมเราไม่โกหกนะครับคุณจากที่บ้านจริงๆครับโดยที่คุณทำงานอยู่ที่บ้านและรับรายได้อยู่ที่บ้านครับนี่ครับเงินที่ผมได้มาจากการทำชั่นครับ
ไวมากเลยนะคะ